ร้องไห้หนัก ฟรีนสโรชา ย้อนนาทีรู้ว่าโดนปล่อยคลิปแอบถ่าย หลังนักแสดงสาวฟรีนสโรชา ถูกบุคคลที่ไม่หวังดีได้กระทำการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล โดยแอบถ่ายทั้งรูปภาพและคลิปวิดีโอกิจวัตรประจำวัน และนำไปเผยแพร่ในโลกโซเชียล ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวได้สร้างความเสียหายและส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของนักแสดงสาวเป็นอย่างมาก ล่าสุดฟรีนและคู่จิ้น อย่างเบกกี้ รีเบคก้า เปิดใจย้อนนาทีรู้เรื่องครั้งแรก ทำอะไรไม่ถูก ต้องกอดเบกกี้ร้องไห้ ฟรีนเล่าว่า ตอนนี้ก็เปลี่ยนสภาพแวดล้อมเรียบร้อยค่ะ สภาพจิตใจก็น่าจะค่อยๆพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะหลังจากที่หนูเข้าไปบำบัดครั้งที่แล้ว ก็รู้วิธีที่จะต้องป้องกันจิตใจยังไงให้มากขึ้น ก็คือไปพบจิตแพทย์ค่ะ เพราะตอนแรกที่หนูเป็น ตอนนั้นหนูเป็นวิตกกังวลกับแพนิคอยู่แล้ว เจอเรื่องนี้ก็เหมือนหนักกว่าเดิม แต่พอจะรู้วิธีที่ควรป้องกันตัวเองยังไง ตอนแรกก็แบงค์ไปเหมือนกัน แต่ก็ยังคงสภาพเป็นศิลปินนักแสดงให้ได้ เพราะพอรู้ปุ๊บ อีกวันหนึ่งก็ต้องทำงานเลย มันคงเป็นช็อตที่หนูทำงานวันแรก แล้วหนูก็ร้องไห้ เศร้าตลอดเวลา พูดถึงอะไรไม่ได้เลย หนูจะร้องไห้ตลอด น้องเบกกี้ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เบกก้าเผยว่า หนูเห็นแววตาเขาไม่สดใส ตอนแรกนึกว่าป่วย ฟรีน เพราะว่าลงจากเครื่องพอดีค่ะ แล้วอีกวันหนึ่งก็ทำงาน ตอนแรกเราก็จะไม่พูดกับใคร เพราะมันต้องผ่านกระบวนการคิดเยอะๆก่อน ก็เลยโอเค บอกน้องคนแรก เบค วันนั้นหนูจำได้เลยว่าหลังจากถามพี่ฟรีนเป็นอะไร ก็กอดกัน แล้วพี่ฟรีนก็ค่อยๆร้องไห้ หนูก็บอกว่าโอเคนะ ไม่เป็นไร ยังไงก็จะผ่านไปได้ แล้วหนูก็ร้องด้วย ฟรีน เราร้องนำ แล้วน้องร้องตาม เบค หนูรู้สึกว่ามันไม่ควรมีใครสักคนต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ไม่ว่าใครก็ตาม เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวสุดๆ